จะประกอบเรือมูแล้วครับ
ทำอะไรครับช่าง
<laughs>
ถ่ายทำไมครับ ฮะ อันนี้คือการทำอะไรครับ ดูเอา คมกริบ นี่คือการรับมีดนะครับ
ปันตนุเลย
นี่ก็ตอกเอา
ปัสเซนุเลย
บูทตัวเก่าออกนะครับ นี่บูทตัวใหม่
เฮ้ย พอฮะ ไหนเอามาขโมย
นี่บูทใหม่
เจอ
เสร็จเบิกหมกโค
จะแจ้งไง
นี่ก็ บูทตุกเอ่อบูทคานนะครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโมง นี่ ได้
อันนี้แรก
เองรองเวียน
พอแล้ว คนยางมา
ได้หรอ เข้าไหม ชิมล็อก
เอาตัวเก่าออกแล้วนะ
อีทำไมถึงเปลี่ยนครับช่าง
มันรวม
ทำไมมันถึงรวมครับ มันสึกหรอ
มันสโตมันใช้งานเป็นเวลานาน
มันสึกเหรอครับช่าง
<laughs>